เหี้ย
ภาพโคตรกระจอก
เนี่ยเอ ไอเข้าไปดีพันเอเเนี่ย
เออ เอ บี เอ เฮีย เอ บี เอ มีเพลงให้ฟังด้วยทันโคตรเท่อะเออ
What the fuck
เออเพลงตอนเปิดโหมดโคตรมันอ่ะ
เออเฮียค่อนข้างโหดอะ
เหี้ยแล้วกูเข้ามาจริงไอ้หน้าหี แล้วมึงกูเล่นแล้วเหี้ยไม่สนใจพวกมึงแล้วเหี้ย
รอโหลดไปเลย เอาเพลงนี้กูวอร์มมือก่อนแล้วกัน
ไก่ ยังไม่ได้จัดคีย์บอร์ดเลยเฮ้ยลืม
ฝึกเหี่ยว
อ่า โบยเหี้ยอะไรมึง กูกูลืมบล็อกเออ
เพลงเพลงโคตรจะดังเลยเฮีย
ไอ้ควายมึงไม่โหลด
<laughs>
เน็ตเป็นเหี้ยเลย
ที่ไม่ได้นานเลยสัตว์
เน็ต
แต่ก็อยู่ยังโหดอยู่เฮีย เสียงเพลงโคตรดังเลยเฮีย
โอ้ยเน็ตเป็นครัวเลยโอ้
เฮ้ยแคปคัทแคปคัท
เอ้ยกูปุ่มไม่ได้เอ้ยมึงมึงไปกูมึงไปกูเองมึงไปกูอ่ะ
ไปเหี้ยแคปคัทมันขึ้นมาไอ้สัตว์แคปคัทมันขึ้นจอกู
ไอ้เหี้ย ขึ้นจอมือเรื่องไปกูกดไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยอยู่ดีก็แบบขออีแป๊บนึงนะไอ้เหี้ยหกหกนาทีนะเลยไป
มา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 กูไม่อยากเปิดแค่
เอ้ยมันมันมันไม่ได้กดเยอะมันกดนิดเดียว
มันมันนะกูเพลงแป๊บเดียวแต่เร็วๆอ่ะได้ปะฮะนุ๊บ
โอ้แพ้
ไอ้เหี้ยเดียว มันเจอพายิงเลยเหี้ย โอ้ยเหี้ยลืมมึงจะขับไปสัตว์ดิ เพลงไม่จับจังหวะได้แล้วมันเลยง่ายเหี้ย ใหญ่ โอ้ยกูเริ่มสองปุ่มไม่น่าเหี้ย โอ้ยห่วยระเบิดครั้ง ค่อนข้างจริงจังอ่ะค่อนข้างจริงจังอ่ะ
เพลงโคตรมัน
เออเอาคลิป
ไอ้สัตว์มองจอมึง
เอาคลิปเพลงที่ได้มาก็ดีเหมือนกันกูได้ไม่ต้องเสียเวลาตัดเยอะเลยเฮีย
เหลือหรือหกเว้ย
จะพาเบิร์นกูไอ้เหี้ย
จะเบิร์นคุยแล้วไม่รู้
เอ้ยตายังไม่ดีอยู่เลยเดี๋ยวเบิร์นเข้าไปอีกเหรอ โอ้ยเหี้ยกูโดนสองปุ่มเนี้ยคุยเลย ไม่ได้นานเกิน ค่อนข้างจริงจังอะตอนนี้ค่อนข้างจริงจังไอ้เหี้ย
เรากำลังเสพบรรยากาศอยู่เพื่อน
เหี้ยกำลังใส่บรรยากาศไอ้เหี้ย
กูไม่แพ้กูมั่นใจมาก
กูใส่
มีศูนย์มีศูนย์น้องอืม
เหี้ยขอเพลงบ้างขอเพลงบ้างขอเลือกเพลงบ้างโดนหลอกไอ้ควาย
โอ้
กูชอบเพลงนี้ด้วยมันมันไม่เร็วมากแล้วมันก็แบบ เขาเรียกว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีลูกเล่นเยอะ เนี่ยกูชอบลูกเล่นอะไรของมันไอ้เหี้ย แต่กูไม่ชอบลูกเล่นลูกศรดำหน้าหีไปคนที่กับตายไอ้เหี้ย แมวเหี้ยด้วย เฮ้ย เหี้ยกับตาย เฮ้ยเริ่มกดลูกศรเทาไอ้สัตว์เลย
แมว แมว
หัวลูกศรเทาจะทำกูตาย
แมว แมว
มาวโอ้ยลูกศรเทาอ้าว
อู้
เกือบระเบิดไอ้เหี้ย
เฮ้ยหนึ่งล้านลูกบอล
โอ้ยมันจะตายเลยเฮ้ยมันตายเกินมาวโอ้ยลูกศรดำลูกศรเทาเฮ้ยตาย
แมว มึงไม่ร้องแมวเว้ยมันก็เลยกดไม่โดน
มาวออกเกมเลยเหี้ย
ไม่โดนด้วยเหี้ย